ตัวนี้ดัง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ สวัสดีครั้งหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจเหมือนทุกวันทุกวันนะคะที่พ่อแม่พี่น้องนั้นน่ารักมากๆเลยนะคะไม่เคยห่างหายนะคะจากหน้าเวทีเลยเย็นลงมาว่างเป็นมาขอเสียงตบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณจริงๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถึงเราจะน้อยแต่เราก็มากด้วยน้ำใจใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะพ่อแม่พี่น้องนั้นใจเกินร้อยใจเกินล้านจริงๆนะคะจันสาก็ต้องขอประทานอภัยนะคะทางสื่อ voice dot org ของเราแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะนะคะตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงก็ไปจัดรายการแล้วนี่ออกจากสถานีก็มาที่นี่เลยนะคะก็ลืมไปว่าวันนี้อาจจะฟุกๆนะคะได้ขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าอยากจะขึ้นทุกวันนะคะจันสาถือว่าเราเป็นเจ้าภาพนะคะถ้าทางหลังเวทีของเราอย่างคุณสอนรักมาพี่แดงสามวามาหรือแพ้พี่ติ๋มใบประเด็นทุกคนที่มาเราอยากจะให้เขาได้ขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องจันสานั้นไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้จริงไหมคะพ่อแม่พี่น้อง นะคะในฐานะเราเป็นเจ้าภาพพี่แดงสามวามาตั้งไกลเมื่อคืนนี้สงสารมากนะคะกว่าจะได้พูดก็สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องก็นะคะบ่งบอกว่าบางท่านก็กลับไปแล้วก็ขอประทานอภัยแล้วก็ฝากผ่านสื่อ ดอท โอ อาร์ จี ของเราด้วยนะคะไว้แห่งนี้ว่าต้องขอขอโทษนะคะขอโทษพี่ติ๋มใบประเด็นขอโทษคุณสอนรักขอโทษพี่แดงสามวาแล้วก็ขอโทษทุกคน และต่อไปนี้นะคะ ถ้าจันสายังอยู่หลังเวทีแล้วเราก็จะนะคะคุยกับพ่อแม่พี่น้องเราโดยเฉพาะนักจัดรายการในฐานะเราเป็นเจ้าถิ่นนะคะถ้าพี่แดงสามวาหรือทางนะคะปทุมธานีมาสายไหมมาเราจะให้โอกาสเขาขึ้นก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะเขามาไกลนะคะเมื่อคืนก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเดียนะคะน้องเดียวันนี้ก็เลยยังไม่มาปกติเมื่อวานนี้นักจัดรายการของเราเยอะมากนะคะแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับโกมวลด้วยนะคะโกมวลนะคะโกมวลไม่บายไม่บายนะคะไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแฟนตบปากหรือเปล่านะแซวเล่นนะคะโกมวลบอกมาไม่สบายนะคะถอนฟันมานะปากบวมหมดเลยนะคะไม่รู้ถอนฟันหรือเมียตบเอาก็ไม่รู้พักนี้ <laughs> อาแซวกันเอาว่างั้นไหมพี่น้อง อ่ะสงสัยจะโดนแฟนตบอะนะกลับบ้านดึกหน่อยค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะที่อยู่ทางบ้าน ก็ขอความกรุณานะคะช่วยสนับสนุนน้ำดื่มด้านหน้าเวทีของเราด้วยนะคะน้ำดื่มนะคะจะเป็นซักนะคะคนละสิบแพ็คยี่สิบแพ็คก็ได้นะคะท่านมีนะคะตังน้อยก็จำนวนน้อยนะคะโดยเฉพาะฝากไปถึงนะคะพี่แสงจันทร์สามห่วงนะคะแล้วก็น้องบัวรินนะคะร้านเสริมสวยโรตัส นะคะแล้วก็คุณธนวัฒน์นะคะพุทธสุวรรณนะคะเจ้าของบริษัทสิริวิบูลย์ชัยจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะเอ่ยนามท่านนะคะเพราะว่าบางท่านนั้นอาจจะไม่สะดวกในการทำธุรกิจเดี๋ยวหาว่าโอ้อันนี้มันแดงนี่หว่ามาสนับสนุนนะคะแต่คนที่เกินร้อยของเราก็คือพี่แสงจันทร์สามห่วงน้องบัวลินนะคะพี่ตุ๊กพัฒนาสุขหรือแม้แต่พี่วงเดือนพี่บุญธรรมน้องแก้วการดานะคะถ้าอยากสนับสนุนด้านหน้าเวทีนะคะช่วงนี้เราขอนะคะสนับสนุนเรื่องน้ำนะคะน้ำขอเสียงตบมือให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ นะคะขอน้ำนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะก็จะเป็นสักนะคะสิบแพ็คยี่สิบแพ็คก็แล้วแต่ศรัทธาจะจัดมาให้นะคะจะเป็นขวดใหญ่ขวดเล็กก็ต้องแล้วแต่ศรัทธาแล้วก็นะคะขอฝากเสียงนี้ ผ่านนะคะสถานีไทยไวท์ ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็สถานีกวป ทุกคลื่นนะคะ เก้าสิบจุดสองห้า ที่ลิงก์สัญญาณไป นะคะท่านผู้ว่าราชการจ๋านะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะคะหรือแม้แต่ท่านนายกอบจจังหวัดสมุทรปราการนะคะท่านชนสวัสดิ์อัศวเหม นะคะท่านธนิต เนียมระหงนะคะก็ตอนนี้นะคะในเมื่อ ไฟฟ้าที่เปิดอยู่ศาลากลางเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นหัวค่ำอยู่ทำไมท่านไม่เปิดคะ โดยเฉพาะริมทะเลเนี่ยค่ะทำไมท่านไม่เปิดขอเสียงตบมือให้ผู้ว่าหน่อยเร็ว นะคะ ในเมื่อท่านก็ทราบดีนะคะว่าเวทีปราศัยของเราเนี่ยยังมีอยู่ แล้วก็มีลูกๆหลานๆที่มาออกกำลังกายมาเตะฟุตบอลนะคะและด้านหน้าริมทะเลนั้นก็บ่งบอกมีคนมาออกกำลังกายมีเครื่องให้ออกกำลังกายทุกอย่างเลยแต่ทำไมท่านไม่เปิดไฟคะ ถามหน่อยทำไมท่านไม่เปิดไฟ หรือไอ้เชือกมันสั่งให้ปิด ท่านเห็นไอ้กบฏนั้นดีกว่าประชาชนใช่ไหม เราไม่ได้ข่มขู่ท่านนะคะ จริงๆแล้วเราศรัทธาท่านมาก นะคะเพราะว่าเห็นใจท่านแต่เชื่อว่าถ้าท่านปิดขนาดนี้ ท่านลองมาดูสิคะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะเพราะว่าจวนนี้ก็อยู่ติดใกล้ๆกับเวทีนี่แหละค่ะ อยากให้ท่านเดินมาตรวจดูว่าพวกเรานั้นอยู่กันแบบมืดมิดขนาดไหนค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคนชั่วคนร้ายมันผ่านมอไซค์เฟี้ยงระเบิดมานี่เราก็ยังไม่เห็นเลยนะคะว่ามันคือใคร แล้วด้านหน้าเวทีของเราเนี่ยมีน้องๆที่ออกกำลังกายเตะฟุตบอลนะคะตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนป่านนี้น้องก็ยังเตะอยู่แล้วทำไมท่านจึงไม่เปิดไฟคะทำไมไม่เปิดไฟ ดวงสองดวงนี่มันพอเหรอคะนี่ถ้าไม่มีไฟเวทีนี่บ่งบอกเลยนะมืดหมดเลยเพราะฉะนั้นนะคะ ด้วยความเกรงใจนะคะแล้วก็ขอร้องนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ท่านนายกอบจจังหวัดสมุทรปราการอยากได้ฐานเสียงไหม อยากได้ฐานเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนสมุทรปราการไหม ถ้าอยากได้ท่านต้องรีบมาเปิดไฟอย่างน้อยก็สองเสาที่อยู่หน้าเวทีและก็สองเสาที่อยู่หน้าริมทะเลเพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอเสียงตบมือล่วงหน้าให้กับผู้ว่าหน่อย พ่อแม่พี่น้องคะ ที่พวกเราต่อสู้อยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หรือท่านนายกยิ่งรักษณ์ทักษิณ หรือผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทราบดี ว่าพวกเราไม่เคยได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเลย จริงไหมพ่อแม่พี่น้อง เราต่อสู้เพื่อส่วนรวม เราต่อสู้เพื่อประเทศชาติ เราต่อสู้เพื่อลูกเพื่อหลานทั้งนั้น พวกเราแทบจะไม่มีเวลามีความสุขเป็นส่วนตัวเลยจริงไหม อยู่บ้านบางวันก็นั่งร้องไห้ ดูทีวีรันทดหดหู ดูไอ้ความชั่วไอ้ความกบฏที่มันทำอะไรก็ชนะชนะชนะทั้งทั้งที่มันนั้นแสนจะเลว แล้วอย่างนี้ล่ะคะบ้านเมืองจะอยู่ได้ยังไง ทุกวันนี้ต่อไปต่อไปคนดีก็จะละลายหายสูญ ไอ้สัวคนชั่วนั้นมันก็จะลอยนวลลอยนวลแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจริงไหมพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้น ท่านผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง นะคะไม่ต้องไปถึงนายกรัฐมนตรีหรอกเอาแค่จังหวัดสมุทรปราการเราเนี่ย ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกอบตอบจ เราคือประชาชนของท่าน เพราะฉะนั้นที่เราเรียกร้องไม่ใช่เพราะใกล้เลือกตั้ง แต่อยากให้ท่านเปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้กว้างแล้วก็มองโลกให้กว้าง ว่าประชาชนของท่านเรียกร้องนี้เพื่ออะไร เพื่อนส่วนตัวนั้นหรือไม่เคยมีเลยนะคะเจ็บก็มากมาย พิการก็ตายไปตั้งเยอะ นะคะทุกวันนี้เราได้รับความเป็นธรรมอะไรบ้าง บางคนก็บอกอาจารย์สาพูดแล้วอย่าร้องไห้ แต่พ่อแม่พี่น้องก็คิดดูแล้วกันนะความเป็นธรรมมันมีให้พวกเราบ้างไหม นะคะคนดีถูกใส่ร้าย คนตายถูกกล่าวหา แต่ไอ้คนชั่วยังลอยหน้าแถมไอ้คนฆ่าก็ยังลอยนวลมาแม่พี่น้อง แล้วสำคัญกว่านั้น ไอ้คนที่กบฏต่อบ้านเมืองเป็นหัวหน้าโจรกบฏก่อการร้ายมาย่ำยีประเทศไทยนี่จะสองเดือนแล้วยังทำอะไรมันไม่ได้เลย จะรอให้มันทำอย่างเดียวใช่ไหม นะผู้ว่าราชการจังหวัดจะรอให้มันทำอย่างเดียวเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันอ่ะขออ่านข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าพร้อมรับมือ กับม็อบกบฏสุเทพ พร้อมรับมือแล้วก็เตรียมพร้อมเพื่ออารักขาดูแลบ้านนายกรัฐมนตรีบ้านรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเตรียมความพร้อมและรับมือเรียบร้อยจะรับเท่านั้นเหรอจะแค่รอรับเท่านั้นเหรอพ่อแม่พี่น้องจริงไหม ทำไมถึงไม่จับมันทำไมถึงไม่จับมันทำไมถึงไม่จับมัน อยากตะโกนให้ลั่นฟ้าไปจริงๆเลยพ่อแม่พี่น้อง นะคะที่จันสาพูดไม่ใช่พูดแค่ตรงนี้ จันสาจัดรายการก็พูดแบบนี้ คือมันกลั่นออกมาจากใจ คนเรานะพ่อแม่พี่น้องในความเจ็บปวดสคริปต์นะไม่ต้องเอามาจากไหนนะมันอยู่ที่ใจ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 ไหมพ่อแม่พี่น้อง ใจของความเจ็บปวด ใจของความอดกลั้น บ่งบอกว่าทุกวันนี้ บางครั้งก็คิดนะเราเดินได้ในกระบุญวาสนานะ สาคิดว่าบางครั้งนี่นะ เราอาจจะเส้นสมองแตกตายไปเลยก็ได้นะถ้าเราไม่แบ่งเวลาบ้าง จันสายอมรับว่าเครียดมากนะคะนี่ดีนะมีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กยังได้ระบายนะเฟซเฟซเฟซแล้วก็ด่าด่าด่าโอ้โหมันด่าเราสารพัดยิ่งยิ่งยิ่งกว่าที่เราด่ามันมากมายนะพ่อแม่พี่น้องไม่เชื่อถ้าลองไปดูสินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าไอ้ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง นะคะไม่ว่าไอ้ตัวที่มองไม่เห็นหรือมองเห็น หรือแม้แต่ไอ้ตุลาการตุลาเกินองค์กรอิสระองค์กรอิสระให้ท้ายไอ้คนชั่วมันถึงเหิมเกิมยึดบ้านยึดเมืองได้ขนาดนี้พ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมครับว่ามันเหิมเกริม เห็นไหมคะขนาดไหนแต่ก็ยังดีนะพ่อแม่พี่น้องมีข่าวดีนะคะไอ้เทือกบอกว่าปกตินะคะ จะชุมนุมทั้งหมดปิดถนนยี่สิบจุด แต่ตอนนี้ทำไปทำมา ไปดูกลุ่มโน้นไปดูกลุ่มนี้ มันคงจะคิดได้แล้วมั้งว่าคนกรุงเทพเขาก็ไม่เอากับมันนะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ไม่เอากับมัน ตอนนี้เหลือเจ็ดจุดแล้วพ่อแม่พี่น้องเหลือเจ็ดจุดหายไปสิบสามจุดแล้วอะตบมือให้มันหน่อย ตบมือนี่ไม่ใช่ตบมือให้คนกรุงเทพ ที่ยังมีจิตสำนึกของความเป็นคนนะพ่อแม่พี่น้องนะฮะไปสนับสนุนไอ้หัวหน้าโจรกบฏภาคใต้แล้วตอนนี้เป็นไงนะมันทำอะไรไม่ได้มันจะปล้นบ้านตัวเองแล้วมันจะปล้นบ้านตัวเองแล้ว แล้วท่านทราบไหมคะทำไมมันไปเดินแถวธนาคาร มันไปของบประมาณไง ของบประมาณแต่ละธนาคารที่จะสนับสนุนมันแล้วบอกให้เลยนะไอ้คนที่สนับสนุนไอ้พวกกบฏพวกนี้คือคนใหญ่ๆโตๆรวยๆระดับเศรษฐีทั้งนั้นเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง สาธุ ไอ้คนไหนที่มันนักสนับสนุนกบฏโจรขอให้มันตายเพราะพวกโจรล่ะพ่อแม่พี่น้องให้มันตายเพราะพวกโจรไปเลยนะคะ และไอ้อีคนไหนนะที่สั่งการเข่นฆ่าประชาชนไม่ว่าจะเป็นหน่วยทหารหน่วยไหน ถ้ามันไม่ตายดับดิ้นไปก็ขอให้มันพิการพูดไม่ได้ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง มันจะได้สั่งการอะไรไม่ได้ไงจริงไหมนะคะพ่อแม่พี่น้อง นะคะก็ผ่านนะคะ ไทย วอยซ์ ดอท โอ อาร์ จี ขอบคุณมากๆขอบคุณสื่อทุกสื่อนะคะของกวปที่ลิงก์สัญญาณไปนะคะแล้วก็ขอบคุณฝากไปถึงสื่อ สื่อสามห้ ห้าเจ็ดเก้า ช่องบูตะกายสายฟ้ารั่วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบอกด้วยว่าตราบใดที่คุณไม่มีความเป็นกลางเสนอข่าวอย่างบิดเบือนข้อเท็จจริงเข้าข้างไอ้กบฏชั่วก่อการร้ายบ้านเมืองจะพินาศวอดวายตลอดไป มีอะไรคะลุงแปลก
ครับ
จ้า
ก็ บอกว่า เดี๋ยวจะมอบเวทีให้กับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสามมอบให้เอง
คุณสมศักดิ์จะจะติดตาม
นะคะลุงแปลกขาขอบคุณมากที่
พอคุณเล็กจะเด็ดก็มาแล้ว
จะรักษาการตั้งแต่แรกนะคะโอเคเดี๋ยวสาจัดให้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณลุงแปลกมากนะคะลุงแปลกก็คงจะเหนื่อยนะคะมา standby อยู่ที่นี่ตั้งแต่นะคะห้าโมงเย็นก็ต้องให้กำลังใจนะนักจัดรายการทุกท่านนะคะลุงแปลกมากระซิบว่าตอนนี้พี่เล็กจะเด็ดก็มาแล้วนะคะโดยเฉพาะเดี๋ยวถ้าจันสาลงไปแล้วนะคะพิธีกรท่านต่อไปก็คงจะเป็นใครไม่ได้นะคนหนุ่มรูปหล่อเนี่ยหล่อที่สุดแล้ววันนี้นะคะถ้ามี ถ้ามีตู่กองพลตู่กองพลก็หล่อกว่า <laughs> พ่อแม่พี่น้องเขาก็ขอให้กำลังใจคุณตู่กองพลขอให้กำลังใจโกมวลขอให้กำลังใจทุกคนนะคะที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายเจ็บหายจนโดยเร็วไวนะคะค่ะก่อนจะจากกันไปพ่อแม่พี่น้องค่ะมีอีกข่าวหนึ่งทำไมทำไมเวลาเราจะพูดมันมีน้อยจังเลยเนาะ นะอยากให้อาจารย์สาพูดนานๆไหมพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะขึ้นมาใหม่ <laughs> รอบสองนะคะตอนนี้ก็ต้องให้โอกาสในนะคะอ่านข่าวนิดนึง ไอ้เทือกเสือกตะบัน พ่อแม่พี่น้องคะหลังจากที่งดภารกิจ บอกว่าจะชุมนุมทั้งหมดยี่สิบจุดเหลือเจ็ดจุดแล้วตอนนี้แล้วก็ยัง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 ไม่พอขอส่งทนายเลื่อนนัดกับศาลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนะคะในคดีสั่งการเข่นฆ่าประชาชนเลื่อนอีกแล้วเลื่อนอีกแล้วนะคะส่งทนายไปเลื่อนอีกแล้วสาธุขอให้มันเป็นโรคไส้เลื่อนนะคะโรคเลื่อนโรคอะไรก็ขอให้มันเป็นสารพัดโรคไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เชื่อว่านะคะ ตราบใดที่สื่อทุกสื่อ เสนอข่าวอย่างเป็นกลางบ้านเมืองเราก็จะไม่พินาศย่อยยับ แต่ถ้าเสนอในความที่ไม่เป็นกลางเข้าข้างกบฏนะคะโจรก่อการร้ายบ้านเมืองก็จะพินาศวอดวายนะคะเพราะฝากสื่อด้วยนะคะสื่อทุกสื่อในฐานะที่เราเป็นสื่อเหมือนกันขอให้คุณอย่าบิดเบือนข้อเท็จจริงและสำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดที่อยากจะดูความเลวความชั่วของมันนะคะ ช่องบูตะกายตอนมันเดินขบวนตอนมันปะทะถ้าบอกว่าปะทะแล้วตอนนั้นตรงนี้ให้เปิดไปดูบูตะกายเลยท่านจะรู้ว่าความชั่วความเลวของมันถ่ายทุกช็อตเลยครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องมีใครไปแอบถ่ายเลยแม่งถ่ายของมันเองเลยนะคะอย่างที่เมื่อวันนี้เนี่ยค่ะที่งานนะคะจับฉลาก จับเบอร์นะคะที่สนามญี่ปุ่นดินแดงเห็นทุกช็อตแม้กระทั่งไปดึงเสาไฟนะคะเอาขอไปเกี่ยวตัดกระแสไฟมันทำความชั่วได้ทุกอย่างเพื่อตัวมันเองค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอฝากทหารหารนะคะ ตำรวจด้วย ท่านทราบแล้วใช่ไหมคะ แต่คิดว่าทราบแล้วเพราะว่านะคะผู้สื่อข่าวเล็กๆน้อยๆอย่างพวกเรายังรู้ วันนี้เป็นวันที่เจ็ด ไอ้โจรชั่วก่อการร้าย จะขนอาวุธมาทางรถพยาบาลพ่อแม่พี่น้องพร้อมสารเสพติดใบกระซ่อมมันจะเอามาทางรถพยาบาลค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมคะมันบอกว่าอันอื่นห้ามเข้ายกเว้นรถนั่นรถนี่โดยเฉพาะรถพยาบาลผ่านได้ก็เพราะว่ามันจะเอาของนะคะพ่อแม่พี่น้องรวมทั้งอาวุธนะคะยุทโธปกรณ์พร้อมทั้งยาบ้ายาอีสารพัดที่มันจะไปมอมเอากันในเวทีเอาขึ้นรถพยาบาลมาค่ะพ่อแม่พี่น้องดูความชั่วและสังเกตนะคะในคืนนี้จะมีแวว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 โอ้โหอย่างเร็วเลยแล้วก็เยอะมากเพราะฉะนั้นคุณตำรวจ ดิฉันเตือนคุณไว้นะคะถ้าคุณบอกแค่ตั้งรับตั้งรับแต่คุณไม่คิดที่จะปราบกบฏไม่คิดที่จะจับกุมคุมขังคุณก็จะต้องได้รับอานิสงส์ลูกกระสุนอย่างที่ผ่านมาค่ะพ่อแม่พี่น้องนะอาจารย์สาบอกเลยคุณอย่ามัวแต่ตั้งรับนะคุณต้องสู้คุณต้องเลือกคุณต้องจับนะคะจับได้ให้จับไหนหน่วยสว่านไงหน่วยสว่านนะไม่อยากจะดูถูกไอ้หน่วยสว่านหน่วยคอมมานโดหน่วยโอ้โหกล้าตายที่กับคนเสื้อแดงนะมึงบุกจู่โจมนะอ่ะจับนู่นจับนี่นะจนหนีกันถ้าจะเป็นจะตายแต่ทีพวกคนนี้ไม่มีปัญญาจับพ่อแม่พี่น้องไม่มีปัญญาจับเอาโหมาหน่อยเร็ว กฎหมายตอนนี้กฎหมายอ่อนแอมากๆพูดง่ายๆเลยนะจันสาไม่ได้ดูถูกตำรวจเดี๋ยวจะแปลกใจเอ๊ะเมื่อวานจันสายังให้กำลังใจตำรวจถ้าวันนี้ทำไมว่าตำรวจก็ตำรวจทำไม่ถูกต้องไงนะคะตำรวจบางกลุ่มก็ไปเป็นกับพวกกบฏก่อการร้ายด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสุดท้ายนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนั้น จงติดตามสื่อออกอีกนิดนึง พ่อแม่พี่น้องที่เป็นนักรบไฟเบอร์ ที่นั่งอยู่หลังทีวีนั่งอยู่หน้าตู้เย็นนั่งอยู่หน้าอะไรก็แล้วแต่ให้ท่าน เอส เอ็ม เอส เข้าทุกช่องนะคะว่าหนึ่ง สามอย่างนะคะ เอส เอ็ม เอส สามอย่าง หนึ่งเราไม่ต้องการรัฐประหาร สองเราไม่ต้องการปิดประเทศ สามเราต้องการเลือกตั้งเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอส เอ็ม เอส เข้าสามอย่างนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกช่องเลยสามห้าเจ็ดเก้าบูตะกายสายฟ้ารั่วเอเชียอัปเดตเอสทุกช่องเลยพ่อแม่พี่น้องนะคะเสียเท่าไหร่ก็เสียไปเพื่อบ้านเพื่อเมืองจะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะทำได้ไหมคะพ่อแม่พี่น้องทำได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ไหมทำได้นะคะทำไม่ได้คุณลูกๆทำค่ะสุดท้ายนี้อาจารย์สาขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคนที่นั่งอยู่หน้าเวทีแห่งนี้นะคะที่อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานแล้วก็ขับรถอยู่ไม่ว่าพี่แท็กซี่พี่มอเตอร์ไซค์นะคะรับจ้างอะไรขอให้ทุกท่านจงรวยรวยหล่อสวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสมหวังดังใจมีเงินใช้เป็นล้านล้านล้านทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ